สาเหตุที่ทำให้ยางระเบิด อันตรายร้ายแรงที่คาดไม่ถึงมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ สาเหตุที่ทำให้ยางระเบิด อันตรายร้ายแรงที่คาดไม่ถึง 1. ลมยางอ่อน เติมลมน้อย หรือลมรั่วซึม เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ยางระเบิดครับ เมื่อลมยางอ่อนทำให้แก้มยางรับน้ำหนักรถที่มากขึ้น จนกระทั่งบดแก้มยาง และทำให้ยางแตกหรือระเบิดในที่สุดครับ 2. ยางรถยนต์หมดอายุการใช้งาน เช่น แก้มยางมีรอยแตกลายงา ยางบวมรอยฉีกขาด โดนบาดหรือดอกยางหมดสภาพ อายุของยางเกิน 6 ปีเป็นต้นครับ 3. บรรทุกน้ำหนักมากเกินไป โดยบรรทุกเกินอัตราค่าน้ำหนักสูงสุดที่ยางแต่ละเส้นกำหนดไว้ครับ โครงสร้างของยางรถยนต์ โดยเฉพาะบริเวณแก้มยางหรือขอบยางจะแตกหักจนยางอาจจะระเบิดได้ครับ 4. ตกหลุมอย่างแรงทำให้น้ำหนักของตัวรถและแรงกดทั้งหมดถูกถ่ายเทมาที่ยาง ส่งผลทำให้แก้มยางบวม และเกิดการระเบิดได้ครับ 5. ใช้ยางไม่ถูกขนาดหรือผิดประเภท เช่นนำยางรถเก๋งมาใส่รถกระบะทำให้เกินความสามารถในการรับน้ำหนักของยาง หรือมีบางส่วนเสียดสีกับซุ้มล้อได้ครับ 6. ใช้ความเร็วสูงสุดเกินอัตรา การใช้ความเร็วสูงสุดที่ยางแต่ละเส้นระบุไว้ การใช้ความเร็วที่มากเกินยางจะรับได้ อาจส่งผลให้ยางเกิดความร้อนสูง ความร้อนภายในยางที่สูงขึ้น ส่งผลเสียต่อเนื้อยาง อาจทำให้แยกออกจากกัน จนเกิดยางระเบิดได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ